ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้มีแนวกินมาอ้างพี่อ้างน้องอีกแล้วครับผม มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดเมนูผัดหอยลายเนาะ โอ้ย เป็นคนไทยแหน่จักหน่อยเนาะ มื้อนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้สูตรสำคัญชาแนลนะครับเนาะ ผัดหอยลายสูตรสำคัญชาแนลนะครับเนาะ นี่ก็มีหอยลายครับ ไปซื้อเอามาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็มีใบโหระพานะครับ ใส่ใบโหระพานำ แล้วก็ว่าอีใส่พริกเผานะครับเนาะ มีพริกเผาด้วยนะครับ ผัดหอยลายนะครับ พี่น้อง มาอยู่มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็อีตำเครื่องนะครับ พริกกระเทียมนะครับเนาะ เป็นไอใส่ในผัดหอยลายนี่แหละ พริกกับกระเทียมนะครับ ให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนะครับเด้อ กำลังตำอยู่ครับ แล้วก็รอมาเบิ่งว่าอีออกมาเป็นหน้าตาแบบใด เป็นตากินบ่เนาะพี่น้องเนาะ รสชาติอีเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องคอยติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ อันนี้หอยผมก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวอีเทมการผัดนะครับเนาะ หอยลายนะครับ มื้อนี้เมนูออกไทยๆ แหน่จักหน่อย เดี๋ยวคนมัก พี่น้องคนใดมักกะแซ่บคือกันนะครับ อาหารนี่มันสิแซ่บบ่แซ่บมันอยู่กับคนมักเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับเด้อ ว่าบ่าวสำคัญสิเฮ็ดออกมาน่ากินบ่เนาะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ <laughs> คอยลุ้นกันนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับผม เนี่ย มาบัดนี้ครับ เดี๋ยวอีทำการผัดแล้วเนาะครับเนาะ ก็ตั้งเตาตั้งหยังน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลย ติดแก๊สแล้ว เดี๋ยวอีทำการผัดนะครับ เนี่ย เพียกพริกที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะ ลงไปเลยนะครับ ฮ้อนแล้วครับ ผัดเครื่องแล้วครับ พริกแกง พริกผัดนี่นะครับ ที่ผมเตรียมไว้นะครับเนาะ ใส่ลงไปแล้ว หลังจากมันหอมแล้วครับนี่ เอาเผ็ดแหน่จักหน่อยครับ มักเผ็ดแหน่จักหน่อย ผัดก็บ่เก่งหรอกว่า ลองนะครับเนาะ ผัดหอยลาย ผมก็หอยลงเลยครับ เนี่ย โอ้ เต็มเลยครับ โอ้ พี่น้องมาเด้อ มา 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 ใครอยู่ใกล้นะครับเนาะ กินผัดหอยกับบ่าวสำคัญครับ แต่น้ำผมยังบ่ทันใส่ดอก เดี๋ยวมันสิออกมาเองนะครับเนาะ เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆ ก่อนครับ ครับ ขั้นตอนนี้ต่อไปผมก็อีเริ่มการปรุงนะครับเนาะ ใส่พริกเผา เนี่ย พริกเผานะครับเนาะ ครับ ผัดหอยครับ ใส่พริกเผาไปแล้วครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน รสดีครับ หน่อยหนึ่ง บ่หลายครับ อย่างละหน่อย รสดี ผงนัว ชูรสนั่นแหละครับ หน่อยหนึ่งนะครับเนาะ น้ำตาล ผมใส่น้ำตาลนำด้วยครับ ใส่น้ำตาลนำ เพราะว่าให้มันออกรสหวานนิดนึงนะครับเนาะ นี่ครับ น้ำตาลทราย เนี่ย นี่ครับ ใส่น้ำตาลทรายไปนำ แล้วก็อีมีซอสหอยนะครับเนาะ บัดนี้ก็อีใส่ซอสหอยนำ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ หลังจากผัดไปโดนแล้วนะครับ ก็แปลว่าสุกแล้วล่ะ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวใส่ผักแล้วนะครับเนาะ ใส่ใบโหระพาเนี่ยครับลงไป โอ้ย เพื่อความหอม มา มา มาพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอน นี่ใส่หมดเลยครับ หอมแน่นอนครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ มาพี่น้อง ผู้ใดมักหรือว่าอยากกินนำบ่าวสำคัญก็ทักมาคุยเล่นนำกันเด้อ มื้อนี้ส่ำนี้นะครับเนาะ บ่ได้ให้พี่อ้างพี่อ้างน้องดอกครับ ก็มาอยู่มากินนำกันครับผม ไผมักก็ทักมาคุยเล่นนำกัน มาอยู่มากินนำกันนะครับเด้อ มื้อนี้ส่ำนี้นะครับเนาะ มีหยังก็มีมาอ้างพี่อ้างน้องอีกก็ค่อยเบิ่งกันนะครับ มื้อนี้ส่ำนี้ มื้อหน้าว่ากันใหม่นะครับ ใครมักใครชอบนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ มื้อนี้ส่ำนี้ มื้อหน้าว่าใหม่ ขอบคุณครับ